สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ เราจะมาแก้ปัญหา yamaha fino ครับ ถ้าเครื่องเย็นๆชอบวูบครับ บิดไม่ค่อยออกครับผม ต้องรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ อุ่นเครื่องไว้ก่อนถึงจะออกตัวได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูว่ามันเป็นยังไงขณะเครื่องเย็น มันก็ต้องรอสักพักก่อนให้เครื่องร้อนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่คาร์บูเรเตอร์มันนะครับว่ามันมีอาการมีปัญหาอะไร นะครับผม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ สงสัย น่าจะเกี่ยวกับคาร์บูเรเตอร์ เกี่ยวกับพวก ไอ้เจ้าตัวไดอะเฟรมด้านในครับ น่าจะมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูกันก่อนนะครับ พวก yamaha fino Mio ไอชอบมีปัญหาคาบูนะครับผม
เติมลมเลยจ้า
ตัวนี้ก็ติดกาว มาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห สงสัยน่าจะได้เปลี่ยนอะไรครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับผม ดูผ้ายางครับ ขาดหมดแล้วนะครับ น่าจะได้เปลี่ยนไอ้ตัวนี้นะครับ เพราะว่า เวลาสตาร์ท มันต้องใช้แรงดูดของลมจากเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตัวนี้มันมีรูก็ เรียบร้อยนะครับผม ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ผมนึกว่าจะ แก้ปัญหาได้ไม่ได้ครับ ก็ ลองซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับผม น่าจะไม่มีปัญหาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปซื้ออะไหล่ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ